สวัสดีครับผมนายนันทพลสุภไทยตำแหน่งผู้รักษาประตู
ยังไงกับการฝึกครั้งนี้บ้าง
ก็ เป็นการฝึกที่ดีนะครับ สร้างความสามัคคีสร้างกำลัง แล้วก็ สร้างหลาย ๆ อย่างครับที่ได้สมัครสมานกลมเกลียวกันครับ
คิดว่าสามารถเอาไปปรับใช้ในการเล่นในสนามได้
โอ้ได้ครับ ได้มากเลยครับการสร้างสมาธิ และความสามัคคีการช่วยเหลือกันนะครับน่าจะนำไปใช้ได้ในสนามฟุตบอลอย่างมากเลยครับ
3 วันที่ผ่านมา ชอบอะไรมากที่สุด
3 วันที่ผ่านมานะครับก็มีหลายอย่างนะครับ ที่ฝึกแต่ถ้าที่ชอบมากสุดก็คือการพายเรือครับแล้วก็แบกเรือครับเป็นประสบการณ์ของชีวิตเหมือนกันครับที่ไม่เคยได้สัมผัสครับ
มีที่ไม่ชอบไหม
ไม่ชอบหรอกครับมันก็คือมันก็เหนื่อยหมดแล้วครับ แต่ถ้าไม่ชอบก็คือ การแบกซุงครับมันหนักดี ครับผม
เชิญชวนแฟนบอลนัดที่จะเจอสระบุรีในบ้านนี้นะ
ครับผม แมตช์ที่ 4 เมษายนนะครับอยากให้แฟนบอลราชนาวีนะครับ กองเชียร์คนที่ 12 นะครับราชนาวีเข้ามา ดูกันเยอะๆนะครับ ผมอยากให้ตามเชียร์แม้อาจจะผลงานจะไม่ค่อยดีมากนักแต่อยากให้เข้ามากันเยอะๆครับช่วยให้เป็นกำลังใจให้นักเตะทุกคนสร้างสรรค์ผลงานให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ ขอบคุณครับ
อันดับแรกก็เรื่องความกดดันอะไรไปต่างๆภายในเกมนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆและก็น้องๆทุกคนได้เจอกัน ก็มันก็จะคล้ายๆการฝึกที่เราที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เออหน้าห้องรองผบถาม
มันจะมีแรงกดดันอะไรหลายอย่าง อย่างเช่นว่า
โทรหาจะเอา
บางครั้งเนี่ย บอลโดนนำอะไรเงี้ยครับ
เบิกเงิน ก็รออยู่
บอลโดนนำแต่พวกเราก็เหมือนกับว่า
จะเอาคนนี้ขอลงกระโหนกขอ
ยอมแล้วครับเดินก้มหน้ากัน แต่จริงๆว่ามันก็มีปัจจัยหลายอย่าง อย่างเช่นว่า
ผมมาเกาะดิ
สภาพจิตใจอะไรเราด้วยครับ
เขารออยู่อะ
แต่ว่าณวันนี้เราได้มาฝึกที่นี่
เขาจะรอเกาะรออยู่อะ
ผมว่าเราทุกคนก็น่าจะได้
ผมอยู่เกาะ
ประโยชน์ น่าจะเยอะพอสมควร
ผมอยู่เกาะ เขาไม่บอกผมย้ายป่ะ
ซึ่งพี่ๆหรือน้องๆบางคนอาจจะไม่ผ่านการฝึก
ก็ลองไอ้ไปลงอะไรเอ็ดดี้เอ็ดดี้
ทหารมาหรือนักเรียนจ่าบางคนไปเป็นทหารวันเดียวก็ออกมาอย่างเงี้ยอาจจะมีบ่นมีอะไรกันบ้าง แต่ผมเชื่อว่าวันนี้
ในธงน่ะในธง รองแต่ผมอยู่ตรงเกาะท้าย
ที่ทุกคนได้มาอาจจะเวลาจะไม่มากเท่าไหร่ แต่น่าจะได้ประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิม น่าจะนำไปใช้ในการฝึกซ้อมหรือว่าแข่งขันได้
ไม่โทรบอกแค่ว่าให้พี่มา
เพราะว่าที่เรามากินนอนอยู่ด้วยกันแบบนี้ ผมก็คิดว่า
ไม่ให้พี่
มันทำให้พวกเรา
ธงรองโทรมาหา
อย่างที่สังเกตดูหนึ่งก็คือ ขณะที่ครูฝึกเขาให้ปฏิบัติภารกิจ ซึ่งมันอาจจะเหนื่อยหรือหนัก แต่พวกเราก็ยังมีเสียงฮูย่าอะไรกันอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่าในสนามพวกเราก็น่าจะมีเสียงอาจจะไม่ใช่ฮูย่าในสนามก็ได้ครับ อาจจะช่วยกันกระตุ้น ซึ่งอาจจะเป็นคำอื่นเพราะอาจจะใช้คำนี้คู่ต่อสู้อาจจะเกรงกลัวได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคิดว่าการมาที่นี่ผมคิดว่าได้ประโยชน์เต็มๆครับ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยฝึกมาอย่างที่บอกคือไม่เคยผ่านนักเรียนจ่าหรือว่าทหารมาก็คงจะเป็นประสบการณ์ชีวิต ครั้งหนึ่งครับ ผมก็ไม่เคยขึ้นมาที่เกาะนี้เหมือนกันครับเนี่ยครั้งแรกในชีวิตก็คิดว่า น่าจะเป็นอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปครับ เอาก้าวแรกก่อนนะครับก้าวแรกที่มาขึ้นมาเกาะนี้ อันดับแรกที่ในหัวผมคือหนึ่งไม่มีคำว่าสบายแน่นอน ที่พวกเราได้มาเจอเนี่ยคืออาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆซึ่งอย่างผมเคยผ่านการฝึกนักเรียนจ่ามาแล้ว ซึ่งหนักกว่านี้เยอะครับ แต่คงยังไม่เท่ากับครูฝึกที่ท่านได้ผ่านมา แต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่เรามาฝึกกันเนี่ย ผมว่ามันช่วยสร้างอะไรหลายอย่างให้กับเราหนึ่ง เรื่องพละกำลังและร่างกาย ซึ่งบางคนเจ็บไหล่เจ็บหน้าอก ซึ่งถ้าซ้อมบอล ก็ไม่น่าจะเจ็บกันนอกจากเล่นเวท ซึ่งเล่นเวทก็อาจจะไม่เจ็บขนาดนี้ แล้วก็ความมีระเบียบวินัยตรงต่อเวลา การนอนผมเห็นทุกคนก่อน4 ทุ่มเขาเห็นกันหลับกันหมด แสดงว่า ไม่รู้ว่าเพราะเหนื่อยหรือว่านอนปกตินะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าก็คือว่าหนึ่งการตรงต่อเวลาครูฝึก ให้เวลา 15 นาที ก่อน 15 นาทีพวกเราก็เดินมารอกันแล้ว ซึ่งถือว่ามันน่าจะช่วย สร้างระเบียบวินัยให้กับเราตรงนี้ได้ครับ
ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ ครูฝึกแล้วก็สตาฟโค้ชนะครับ ขออนุญาตเอาไมค์ออกนะครับ ครับส่วนตัวผมพูดถึงเรื่องของฟุตบอลนะครับ ก็ ในเรื่องของเกมก็ไม่มีความคิดเห็นอะไรครับ ก็มีเรื่องนึงครับที่อยากฝาก หมายถึงว่าของ พวกเราในทีมทุกคนก็ ส่วนตัวผมเพิ่งมาเล่นที่นี่เป็นครั้งแรก ก็รู้สึกดีครับ ประทับใจทุกคนมีความ รักใคร่กลมเกลียวกันดีครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะไม่ได้มี แบ่งแยกหรือว่า แต่ความสามัคคีอะไรกันมากนะครับ ก็มีอาจจะเล่นๆกันบ้าง ที่อยากฝากก็คือเรื่องของความ การแข่งขันในทีมครับ หมายถึงว่าคืออยากให้ทุกคน แสดงความ เขาเรียกว่าเหมือนแข่งขันกันเองในทีม คนที่ไม่ได้เล่นหรือว่าคนที่ยังไม่มีโอกาสก็ อยากให้แบบว่าจริงจังเหมือน แข่งขันกันกับผู้เล่น 11 ตัวแรกหรือแม้กระทั่งตัวหลักๆในทีมครับ เพราะว่า มันจะทำให้บรรยากาศของทีมดู แข็งแรงขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือทุกคนก็ได้มีโอกาสพิสูจน์ให้โค้ชเห็นด้วยว่า เราก็มีดีพอ เพราะว่าทุกคนที่นี่ดี มีดีทุกคนอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าอาจจะรอเวลาแล้วก็เรื่องของโอกาสครับ ก็มีแค่นี้ครับในเรื่องของฟุตบอล ส่วนในเรื่องของ การมาอยู่ที่นี่แล้วก็ ประโยชน์ที่ได้รับจากที่นี่คือแน่นอนครับ ประโยชน์ก็คือได้ เยอะพอสมควรอย่างที่กี้บอกมาในเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องตรงต่อเวลาเรื่องความสามัคคีอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมที่ผมมาคือที่นี่คือยอมรับเลยครับว่า ครั้งแรกของผมกับที่นี่หลายสิ่งหลายอย่างมากครับ ผมไม่เคยมาพายเรือไม่เคย มาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับทหารเลยตลอดชีวิตของผม ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ มีทั้งเรื่องประทับใจแล้วก็ โอเคครับ คือช่วงแรกอาจจะรู้สึกแบบว่า เหนื่อยแล้วก็โอ้ ดูไม่ค่อยโอเคเลยอะไรเงี้ยครับแบบ หนักไปอะไรเงี้ยแต่พอ ทุกคนทำเหมือนกันทุกคนทำเท่ากันก็ มันก็มีบรรยากาศที่สนุกสนานขึ้นมา แล้วก็ บรรยากาศที่แบบว่า ทุกคนสามัคคีกัน แต่ก็ <coughs> ยอมรับมีบ้างครับที่บ่น คือ ก็หนักหนักหนักในบางเรื่องครับ แต่ว่าบางทีผมมองเห็น ทหารที่ฝึกที่นี่เขาก็ ฝึกหนักกว่าพวกผมประมาณ ร้อยเท่าพันเท่าอะครับ ก็ยังอารมณ์ก็ยัง ดูเบาๆขึ้นมาหน่อยครับ แต่ส่วนในเรื่องของ ความประทับใจก็ ครูฝึกทุกคนก็ไม่ได้โหดอะไรกับพวกผมมาก ถ้าเทียบกับนักเรียนที่ฝึกที่นี่นะครับ แล้วก็ทุกคนก็ดูเป็นกันเอง แล้วก็ ให้ถ่ายทอดความรู้ แล้วก็อยากให้ทุกคน ได้ประโยชน์กลับไปครับ ท้ายแล้วก็ ตื่นเต้นดีครับ ได้ไปยิงปืนครับ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
すごい、若いし、いい選手がいっぱい。
เขาบอกว่าตั้งแต่ที่เขาเข้ามาเล่นราชนาวีเขาก็เห็นทุกคนว่า ทุกคนมีความเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามีอายุที่ยังน้อยแล้วมีความสามารถเขาก็รู้สึกดีใจก็คืออยากจะเล่นกับทุกคนอยู่แล้วครับ
あとは、みんなすごい仲いいし、ファミリー、家族みたい。
บอกว่าทุกคนมีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์เหมือนกับเป็นครอบครัวเหมือน family เขารู้สึกดีมากเขาเห็นอย่างนี้เขารู้สึก happy
その2つを、これから、ピッチの上、サッカーの中で、発揮できれば、多分もっといいチームになれる。
บอกว่าสองสิ่งที่เขาพูดไปสองอย่างคือถ้าเอามารวมกันในว่าเวลาตอนแข่งคือมีอายุที่น้อยแล้วมีความสดที่อยากจะเล่นมีความสามารถแล้วก็เอาความที่เป็นครอบครัวตรงนี้มาอยู่ในการแข่งขันอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คือเหมือนกับเป็นขึ้นมาได้ดีอ่ะคือ best
1年間ってやっぱ長いし、試合も多いし、いい時もあれば悪い時もあるって。
เพราะว่า1 ปีสำหรับการแข่งขันที่จะถึงก็คืออาจจะยาวนานก็มันอาจคือว่าอาจจะมีทั้งเกมที่ดีและเกมที่ไม่ดีเกิดขึ้น
それがいい時でも悪い時でも、みんな助け合って、例えば俺がミスしたら俺の後ろにいるディフェンダーが助けてくれるっていうのを信じたり、誰かがミスしたら絶対誰かがカバーしてくれるっていうのをみんなで信じないと。
เขาบอกว่ามีทั้ง ดีและไม่ดีนะส่วนที่ไม่ดีสมมติถ้าเป็นจุงใช่ไหมครับจุงเล่นกองหลังไอ้กองกลางสมมติเป็นกองกลางสมมติเขาจะพลาดยังไงแต่ถ้ามีกองหลังทุกคนคอย support คอยช่วยกันไม่ว่ากี้หรือว่าใครก็แล้วแต่อาจจะผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าทุกคนก็คอย cover คอยผลักดันก็คืออาจจะรวมกันเป็นหนึ่งได้
この今部屋にいる人たち以外は俺たちに何もしてくれない。
บอกว่าก็คนที่เราอยู่ในนี้เหมือนว่าเราเป็นหนึ่งกันนะครับแต่คือคนที่อยู่ข้างนอกเขาก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรกันมามั่งเราเป็นทีมกันยังไง
このチームが結果を残すし、今年勝つか負けるかっていうのが自分みんなに責任がある。
บอกว่าก็ต่อจากนี้ไปครับก็ทุกคนก็มีความรับผิดชอบของทุกคนอยู่ไม่ว่าจะเป็นทีมงานทุกคนหรือนักกีฬาทุกคนก็คือจะมีเขาเรียกอะไรครับเป้าหมายที่จะในการแข่งขันนะครับก็คือให้ทุกคนทำให้ถึงตรงนั้นให้ได้
だからネイビーの人も同じだし、外国人も一緒だし、新しく入ってきた人もみんな一つの家族だって。
บอกว่าก็ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารหรือต่างประเทศหรือคนต่างชาติหรือเป็นคนนอกที่เข้ามาขอให้รวมกันเป็นหนึ่ง
ขอบคุณครับ
<laughs>
もちろん個人的にはこういうキャンプ、ネイビーのトレーニングっていうのは、初めてだったけど、やっぱりこういうのをやって、なんだろう、もっと、選手のことを知れたし、もっとこう親密、こう近く、もっとこう仲良くコミュニケーションも取れるようになった。
เขาบอกสำหรับเขาในการเล่นฟุตบอลมาเขาก็ไม่เคยมาทำอย่างนี้เหมือนกันครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาฝึกก็เหมือนพี่มอญที่บอกว่ามาฝึกไอ้ทั้งยกซุงทั้งพายเรือทุกอย่างก็คือเป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกันครับเขาบอกว่าก็อยากให้ทุกคนก็เห็นที่เห็นมาบอกเหมือนกับทุกคนก็กำลังจะรวมกันเป็นหนึ่งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
なぜかっていうと、サッカーのチームに来たと思って銃を撃つとは思わなかったって。
ก็บอกว่าตั้งแต่เขาคิดมาเล่นฟุตบอลที่เมืองไทยเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะไม่ได้ยิงปืนที่ราชนาวี <laughs> ขอบคุณครับだからのはもう一回これたいでまだ切れたねここで。
No comment.
ที่ผมภูมิใจที่สุดนะครับในการที่อยู่ตรงนี้ก็คือการเป็นทหารเรือ นะใครอาจจะไม่คิดเหมือนผมนะแต่ถ้าใครเคยได้ทำงานอย่างกับผม หรือว่าเคยอยู่กับผมเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ภูมิใจที่สุดคือการเป็นทหารเรือทหารเรือมีอะไรที่เล็กๆน้อยๆซึ่งเหล่าอื่นทัพอื่นไม่เหมือนเราเยอะมากนะครับเยอะมาก สิ่งที่เราได้สัมผัสในวันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กส่วนน้อยหนึ่งในของกองทัพเรือเท่านั้น นะหน่วยซิลก็เป็นหน่วยหนึ่งในของกองเรือยุทธการในของหน่วยหนึ่งของกองทัพเรือ ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับในกองเรือยุทธการยังมีอีกหลายส่วนซึ่งมีขนบธรรมเนียมประเพณี ที่แตกต่างจากเหล่าทัพอื่นค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ระเบียบต่างๆข้อบังคับต่างๆประเพณีต่างๆที่ชาวเรือเรานับถือเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับก็สิ่งหนึ่งอยากให้เรารับรู้แล้วก็ได้ซึมซับเอาไว้บ้างนะครับว่าการเป็นทหารเรือเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรหลายๆอย่าง นะ แล้วเมื่อก่อนเราอาจจะเซ็งกับการที่เราต้องมาปฏิบัติแบบนี้ทำไมต้องแบบนี้นะครับ คุณครูที่อยู่ที่นี่ท่านช่วยอธิบาย พวกเราได้เยอะนะครับว่าทำไมจะต้องยืดเส้นทำไมจะต้อง ต่างๆพายเรือทำไมจะต้องงอเข่าทำไมจะต้องดัดหลังคุณครูช่วยอธิบายให้เยอะ เช่นกันในกองทัพเรือเหมือนกันเลยครับ ทุกอย่างที่เขาระบุเป็นขนบธรรมเนียมเป็นประโยชน์ที่จะใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป่าปลุกนะการธงลงอะไรต่างๆมีประโยชน์ต่อการนำมาใช้ทั้งนั้นครับซึ่งมันเป็นข้อบังคับเหมือนกับที่เรายืดเส้น แต่เราทำไม่เต็มที่นะครับแต่คุณครูเนี่ยเขาจะทำเป็น1 2 3 4แต่บางคนก็คือทำเหมือนกับที่เราเคยทำโดยทั่วๆไปก็คือทำยังไงก็ทำอย่างนั้น นะเหมือนเรา นะทั้ง side step ทั้ง rotation อย่างเงี้ยเป็นต้นเรา rotation นี้1 2เนี่ยคือเขาทำสุดแต่ของเราถ้าให้ทำมันเองเราก็จะ rotation เหมือนกันแต่เราจะแค่ ใช่ป่ะแต่ของครูเขาเนี่ยทั้ง rotation ทั้งกล้องยังไง นะครับต้องสุดจริงๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะครับแต่เราอาจจะใช้ไม่เต็ม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานำไปในเรื่องของการ PT ก็เป็นประโยชน์กับเราในชีวิตประจำที่เอาไปใช้ในการทำงานจริงๆนะครับในการที่เราจะไปเที่ยวฝึกซ้อมผู้คนจริงๆผมอยากให้ครูไปพาวิ่งทุกวันด้วยซ้ำนะครับ ให้ครูพาวิ่งสักวันละ30 นาที20 นาทีเหมือนที่ครูพาวิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ PT เต็มๆอย่างเงี้ยผมว่าได้ประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ แล้วแต่ทางพวกเรานะครับเราคิดดูว่ามันได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์ครับ แต่ผมคิดว่าได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ขอบคุณพวกเรานะครับที่3วันให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับได้เป็นอย่างดีก็มันก็เป็นธรรมดานะครับจากบางคนที่เป็นพลเรือนมาแล้วมาถูกฝึกก็อาจจะมีขัดข้องหมองใจกันบ้างผมเห็นหน้าบางคนผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เคยอยู่จุดนี้นะครับแต่ถ้าใครที่เป็นทหารแล้วมาขัดข้องหมองใจคงไม่ใช่เพราะเคยผ่านการฝึกที่ผ่านมามากกว่านี้ นะครับอันนี้เป็นเพียงแค่เราได้ลองทดลองดูนะครับแต่เราก็เห็นของจริงนะครับเมื่อคืนเป็นไงครับ โดยเฉพาะคนที่เอาวุ้นไปกินนะฮะนักเรียนไม่ได้นอนได้3 ชั่วโมงเพราะวุ้นพวกเรานะครับรู้ไหมครับ ครู โจกับไอ้โจใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้สด ไอ้พีมเนี่ยจำได้ชื่อไอ้พีมอยู่ นะครับ ก็ขอบคุณพวกเราครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ Thank you everything you can very good for everything you make this training playing everything นะไมโดยเฉพาะนะไมเคิล โอเค
ในส่วนของทีมฟุตบอลราชนาวีนะครับ ผมในนามของผู้จัดการทีมนะครับ แล้วก็สตาฟโค้ชแล้วก็นักกีฬานะครับ ขอขอบคุณครูฝึกจากศูนย์การฝึกหน่วยสงครามพิเศษทางเรือนะครับ ที่กรุณานะครับ ตั้งแต่การให้การต้อนรับนะครับในวันแรกนะครับ แล้วก็การดูแลนักเตะและเจ้าหน้าที่นะครับ การให้ความรู้นะครับ การเข้มงวดเพื่อเพิ่มพูนในเรื่อง วินัยนะครับ แล้วก็ การมาฝึกครั้งนี้นะครับ จุดมุ่งหมายของสโมสรก็คือการเพิ่มการทำงานเป็นทีมนะครับ ก็คือมีทีมสปิริตนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องนี้นะครับ ขอให้นักกีฬาทุกคนนะครับ พึงระลึกแล้วก็นำไปใช้ในการแข่งขันฟุตบอล รวมไปถึงการฝึกซ้อมนะครับสำหรับเรื่องต่างๆที่มีการสอบถามและมีการพูดคุยกันไปนะครับ สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ สามารถเก็บไปใช้เป็นประโยชน์นะครับ ก็นำไปใช้สิ่งใดที่จะทำให้เกิดสิ่งที่ระคายเคืองจิตใจกันนะครับ ก็ขอให้ให้อภัยกันนะครับ เราต้องอยู่ร่วมกันอีกนานนะครับ เป้าประสงค์หลักของเราก็คือ ชัยชนะแล้วก็ นำความสุขมาให้กับกองทัพเรือแฟนบอลของเรานะครับ รวมไปถึงตัวเองด้วยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราต้องมองที่เป้าประสงค์หลักก็คือทีมราชนาวีนะครับ สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ให้อภัยกันและมองโลกในแง่ดีนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ทางทีมฟุตบอลราชนาวีขอมอบ เสื้อ ทีมฟุตบอลนะครับ ที่ใช้ในการแข่งขันสำหรับครูฝึกนะครับ รวมไปถึงขออนุญาต เผื่อไว้ให้นะครับผบ.นสล.แล้วก็ผบ.ศูนย์แล้วก็รองผบ.ศูนย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ทางครูฝึกชวนเป็นผู้รับมอบนะครับ
ถ้าไซส์เล็กครับ อันนี้ผมตัวใหญ่พี่ 2L ไม่ใช่ตัวใหญ่ เดี๋ยวแลกไซส์ครับ
เอาตรงนี้แหละไปใช้ การแข่งขัน